ทับทิมสยามลือนามรักชาติศาสนา ทับทิมสยามลือนามเถิดองค์กษัตรา ทับทิมสยามลือนามศิลปะภาษา ทับทิมสยามลือนามอัญมณีไทย วงดนตรีทับทิมสยาม ความเป็นมา ชื่อวงทับทิมสยาม มาจากชื่อแดงสยาม เป็นกลุ่มการเมืองที่มีอาจารย์สุรชัย ด่านวัฒนานุสรณ์เป็นผู้ก่อตั้ง โดยมีการจัดเวทีปราศรัยที่ท้องสนามหลวง และเจดีย์ขาวเป็นประจำเพื่อเผยแพร่ประชาธิปไตย โดยเจตนาตั้งเป็นมหาวิทยาลัยให้ความรู้ทางด้านการเมือง มีอาจารย์สุรชัยเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ใช้ชื่อว่า อธิการบดีสนามหลวง ซึ่งต่อมาภายหลัง กลุ่มแดงสยาม อาจารย์สุรชัยได้ให้คุณจักรภพเพ็ญแข เป็นหัวหน้ากลุ่ม แรกเริ่มเดิมทีจะตั้งชื่อว่าวงแดงสยาม แต่มีผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ให้ความเห็นว่าชื่อมันแรงไป ถ้าต่อไปจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับการเมืองก็จะเดินหน้าต่อไปไม่ได้ จึงใช้ชื่อวงทับทิมสยาม เนื่องจากข้าพเจ้าชอบสะสมอัญมณีพวกพลอยต่างๆ ประกอบกับเคยชมภาพยนตร์เรื่องเขาสมิงของเปียกโปสเตอร์ ที่ได้กล่าวถึงอัญมณีชนิดหนึ่งที่ชื่อทับทิมสยาม ซึ่งเป็นอัญมณีที่เลื่องชื่อของเมืองจันทร์ที่มีสีแดงสดสวยดังเลือดนก จึงได้นำชื่อนี้มาตั้งเป็นชื่อวง แทนคำว่าแดงสยาม มีสมาชิกแรกเริ่มประกอบด้วยข้าพเจ้า นายนิเวศ กาญจนาลิขิต และนายพุทธิพงษ์คงพ่วง หรือโบ๊ท สาเหตุที่ได้รู้จักกับโบ๊ท ก็เนื่องจากข้าพเจ้าและโบ๊ทมีอุดมการณ์เดียวกันคือ ต้องการให้ประเทศเป็นประชาธิปไตย จึงได้เข้าร่วมชุมนุมทางการเมือง ข้าพเจ้าได้ยินเพลงที่โบ๊ทขับร้องที่ห้องประชุมอนุสรณ์สถาน 14 ตุลา ตรงสี่แยกคอกวัว เกิดความชื่นชอบในบทเพลงที่โบ๊ทแต่ง ชื่อว่าเพลงนิติราษฎร์ ในบทเพลงได้กล่าวถึงกลุ่มอาจารย์กลุ่มหนึ่งที่ชื่อนิติราษฎร์ ที่ได้ให้ความรู้และเผยแพร่ประชาธิปไตยในรั้วมหาวิทยาลัยนำโดยอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์และคณาจารย์ในคณะนิติศาสตร์อีกหลายๆท่าน ทั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยจุฬาโดยมีสโลแกนที่ว่านิติราษฎร์ นิติศาสตร์เพื่อราษฎร จึงได้รู้จักกับโบ๊ท ต่อมาคุณโบ๊ทได้พานายปริญญาชีวินกุลปฐมหรือพอร์ตมาร่วมทีมด้วย และได้ขึ้นเวทีแรกกันที่วงเวียนใหญ่เมื่อวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2555 โดยมีมือไวโอลินที่ชื่อแท็บมาร่วมทีมด้วย มีอยู่วันหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้ร่วมจัดเวทีที่วงเวียนใหญ่ ข้าพเจ้าได้เชิญนักร้องรับเชิญ และมือไวโอลินคนใหม่ที่ไม่ใช่แท็บมาร่วมทีมด้วยที่วงเวียนใหญ่ ปรากฏว่าพอนักร้องและนักดนตรีมือไวโอลินได้ยินเพลงที่พอร์ตนำขึ้นไปร้องบนเวที ทั้งนักร้องรับเชิญและมือไวโอลินเขาขอตัวกลับเลย โดยที่ยังไม่ได้เล่นไม่ได้ร้องเลยสักเพลงโดยเขาบอกว่าถ้าเป็นงานทั่วๆไปที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองเขายินดีมา ต่อมาข้าพเจ้าได้ร่วมเล่นอยู่กับคุณโบ๊ทและพอร์ตอยู่หลายงาน ทั้งหน้ากองสลาก หน้ารัฐสภา สนามหลวง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ลานพระบรมรูปทรงม้า หน้าเรือนจำคลองเปรม หน้าศาลอาญากับกลุ่มปฏิญญาหน้าศาล กลุ่มลาดกระบัง และสถานีวิทยุโกตีที่คลองหลวงปทุมธานี ต่อมามีกลุ่มเสื้อแดงที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มเรารักพระบรม ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้ามีแนวคิดเช่นเดียวกันกับกลุ่ม เรารักพระบรม และได้ไปร่วมการชุมนุมที่ถนนอักษะ เกี่ยวกับตัวพอร์ตที่ได้นำบทเพลงขึ้นไปร้องบนเวที เพลงที่เขาร้องและแต่งขึ้นมาร้องจะเป็นบทเพลงที่พาดพิงสถาบันมาโดยตลอด ข้าพเจ้าได้เตือนพอร์ตไปหลายต่อหลายครั้งแล้ว ว่าเพลงที่นำขึ้นไปร้องไม่ให้พาดพิงสถาบัน แต่ก็ไม่เป็นผล ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าได้แยกทางกับพอร์ต โดยสร้างทีมทับทิมสยามขึ้นมาใหม่ประกอบด้วย ข้าพเจ้า นายนิเวศ กาญจนาลิขิต นายสมศักดิ์โตเที่ยง นางธิดาเจริญลักษณ์ นางอรอรุณปัญญาวงศ์ นางลัดดามีมุ่งธรรม และนางมาลัยคงสุนทร คุณสมศักดิ์โตเที่ยง คุณธิดาเจริญรัก และคุณลัดดามีมุ่งธรรม รู้จักกันเมื่อตอนที่ได้มีการจัดงานคอนเสิร์ตที่ศาลายา เนื่องจากเป็นนักร้องประกวดรุ่นเดียวกันที่หุ่นขี้ผึ้ง ส่วนคุณมาลัยคงสุนทร รู้จักกันก่อนคนอื่นๆ เมื่อตอนข้าพเจ้าได้ไปสมัครประกวดร้องเพลงที่หุ่นขี้ผึ้ง โดยให้ความช่วยเหลือในการสมัคร ช่วยเหลือตอนซ้อมก่อนวันประกวด และร่วมเชียร์ในการประกวดร้องเพลงที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง คุณสุชาติเป็นนักร้องร้องโชว์งานประกวดที่หุ่นขี้ผึ้ง ส่วนคุณอรอรุณนั้น ข้าพเจ้ามารู้จักกันเมื่อได้ไปร่วมงานร้องเพลงเชิดชูชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ในบทเพลง องค์กษัตรามหาวชิราลงกรณ์ที่ประพันธ์โดยอาจารย์โอฬารน้อยช้อย อาจารย์โอฬารที่แรกผมไม่รู้จัก มารู้จักเมื่อตอนที่อาจารย์มาที่ร้านคาราโอเกะของอาจารย์พินิจถนอมทรัพย์ที่ศาลายา แต่มารู้ตอนหลังว่าอาจารย์โอฬารก็คือหมูโลต้าในอดีต ข้าพเจ้าจำได้ว่าเมื่อสมัยก่อนที่ข้าพเจ้าอยู่ที่บ้านฉาง ได้ทำเพลงในอัลบั้มชุดฝั่งทะเลตะวันออก ได้ไปบันทึกเสียงที่ห้องบันทึกเสียงโลต้าในบทเพลง บ้านฉาง หาดน้ำริน และเพลงอื่นๆในชุดฝั่งทะเลตะวันออก เมื่อประมาณปี พ.ศ. 2532 ก็ได้ยินชื่อหมูโลต้านี้แล้ว ทางด้านการเมือง ทีแรกผมก็อยากจะต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยเหมือนกับคนอื่นๆ อีกหลายๆคน แต่มารู้ตอนหลังว่า กลุ่มแกนนำแดงอิสระหลายคน เขาได้เอาประชาธิปไตยมาบวกกับการล้มเจ้าด้วย โดยบอกว่าคุณยังตาไม่สว่าง ถ้าคุณตาสว่างคุณต้องล้มเจ้า โดยให้เหตุผลว่าเมื่ออำนาจเป็นของประชาชนแล้ว อำนาจก็ไม่ควรจะไปเป็นของเจ้า ซึ่งต่างกับข้าพเจ้าโดยสิ้นเชิง ข้าพเจ้าต้องการระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อยากให้เจ้าไทยเป็นที่เคารพเทิดทูนและทรงไว้ซึ่งอำนาจ และคงความยิ่งใหญ่ไว้เหมือนกับตอนสมัยรัชกาลที่ 9 และอีกหลายๆพระองค์ที่มีมาในอดีตร่วมพันปี ไม่ต้องการให้เจ้าไทยไปเหมือนกับเจ้าลาวหรือเจ้าเขมร ในข้อเสนอ 10 ข้อของนักศึกษานั้น ถ้าทำตามนั้นทุกข้อ ข้าพเจ้ามองว่าสถาบันก็จะถูกล้มลงอย่างแน่นอน โดยเหตุผลของเขาที่ว่าเจ้ามีไว้ทำไม สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดิน โดยสรุปก็คือที่คนในชาติทะเลาะกันจนถึงทุกวันนี้ ก็คือเรื่องของอำนาจ หลังจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองที่อักษะแล้วก็คิดไว้ว่าจะร้องเพลงต่อดีหรือว่าจะเลิก ก็เลยเสี่ยงทายว่าลองไปสมัครประกวดร้องเพลงที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง โดยคิดไว้ว่าเป็นการตัดสินว่าจะร้องเพลงต่อหรือว่าจะเลิก ถ้าตกรอบก็เลิก ผลปรากฏว่ารอบแรก15คนก็ยังเข้ารอบ และหลังจากรอบ2ผ่านไป ผลก็ติดรางวัลชมเชย จึงเป็นที่มาของการจัดงานคอนเสิร์ตที่ศาลายาเพราะคิดว่าคงมีคนอยากฟังเสียงนักร้องแต่ละคนที่เข้ารอบและจะได้เป็นความขวัญ ของนักร้องแต่ละคนที่ว่าจะได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง งานนี้ได้เชิญกรรมการตัดสินบางท่านมาร่วมงานด้วยเช่น อาจารย์นนท์ปิยา อาจารย์อรดี และได้เชิญนักร้องในดวงใจของข้าพเจ้ามาด้วย นั่นคือ เรียมดาราน้อย หลังจากงานนี้แล้วข้าพเจ้าก็ได้ไปหาอาจารย์จิตรกรบัวเนียม เพื่อที่จะออเรนทำดนตรีเพลงบ้านฉาง และเพลงหาดน้ำรินเสียใหม่ เนื่องจากตอนที่ทำเวอร์ชั่นแรกนั้น อาจารย์ชิดหรือสุชิตไทยเจริญเจ้าของบทเพลงเห็นว่าน่าจะทำดนตรีใหม่แต่ตอนนั้นไม่มีทุนทำหลังจากข้าพเจ้ามาทำงานที่กรุงเทพแล้วจึงคิดจะทำเสียใหม่ ข้าพเจ้าจึงได้นำบทเพลงบ้านฉางและหาดน้ำรินมาให้อาจารย์จิตรกรบัวเนียมทำใหม่ซึ่งเป็นเวลาที่อาจารย์ชิดได้เสียชีวิตลงไปแล้ว หลังจากที่ได้ทำสองบทเพลงนี้แล้ว ข้าพเจ้าก็ได้บันทึกเพลงของอาจารย์โอฬารน้อยช้อย เพลงปณิธานของครู ตามด้วยเพลงลำไม้ไผ่ และเพลงทับทิมสยามซึ่งเพลงทับทิมสยามหลังจากทำเสร็จแล้วก็ได้นำเพลงนี้ไปทำดนตรีใหม่เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งกับอาจารย์จิตรกรบัวเนียม และอาจารย์จิตรกร ก็ได้ทำให้อีกในบทเพลง หวานอยู่นี่ ขับร้องโดยสมาชิกใหม่วงทับทิมสยามคือคุณนิยมยิ้มอยู่ซึ่งเป็นนักร้องประกวดของ โรงพยาบาลศิริราช และเพลงหวานอยู่ไหนขับร้องโดยข้าพเจ้า ตามด้วยเพลงแนวหลังยังคอย ในเวอร์ชั่นของคนเสื้อแดงซึ่งขับร้องโดยคุณอรอรุณ โดยร้องแก้กับข้าพเจ้า นอกจากนี้คุณอรอรุณก็ได้ทำเพลงลำไม้ไผ่ และเพลงทุกอย่างไม่ยั่งยืน นอกจากนี้ก็ยังมีเพลงที่ทำกับอาจารย์โอฬารอีกเช่นเพลง หนึ่งวันนานเหมือนหนึ่งปี เพลงต้องมนนางเพลงรูปที่มีวิญญาณ และหลังสุดท้ายก็ได้คุณแว่นแก้วขันแข็งซึ่งเป็นนักร้องประกวดมาหลายเวทีมาร่วมทีมด้วยและได้ทำผลงานเพลงกับอาจารย์โอฬารน้อยช้อยในบทเพลงรอยรักรอยร้าวและบทเพลงพรมเผลอเรอ ประพันธ์โดยอาจารย์โอฬารน้อยช้อย สรุป สมาชิกวงทับทิมสยาม ชุดปัจจุบันมีดังนี้ 1. นายนิเวศ กาญจนาลิขิต 2. นายสุชาติสว่างคสิริ 3. นายพุทธิพงษ์คงพ่วง 4. นายสมศักดิ์โตเที่ยง 5. นางธิดาเจริญรัก 6. นางอรอรุณปัญญาวงศ์ 7. นางมาลัยคงสุนทร 8. นางสาวนิยมยิ้มอยู่และ 9. นางแว่นแก้วขันแข็ง ส่วนนายปริญญาชีวินกุลปฐมหรือพอร์ตได้ออกจากวงไปอยู่กับวงไฟเย็นแล้ว และนางลัดดามีมุ่งธรรมได้เสียชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้น วงทับทิมสยามปัจจุบันจึงมีเพียง 9 คน สรุปการเมืองประเทศไทยต้องสรุปบทเรียนกันเสียใหม่ก็คือ ฝ่ายทหารต้องไม่รัฐประหาร ส่วนฝ่ายประชาชน ต้องไม่ล้มกระดาน ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกติกา ทับทิมสยามลือนามรักชาติศาสนา ทับทิมสยามลือนามเถิดองค์กษัตรา ทับทิมสยามลือนามศิลปะภาษา ทับทิมสยามลือนามอัญมณีไทย